สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบ นะครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
ครับ
บ้านบนเวทีก็คงจะพร้อมนะครับ
ผมนครตะลอนทัวร์นะครับ อยู่ที่บ้านภูแล่นช้างนะครับตำบลภูแล่นช้างอำเภอ
ลำดับต่อไปนะครับ นางดอกแก้วรัชโพประธานคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมตำบลช้าง
นาคู จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่คือพิธีเปิด
จะได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ
ประเพณีบุญบั้งไฟนะครับตำบลภูแล่นช้าง
ของพี่น้องชาวตำบลช้างประจำปี
นะครับ กำลังสิเปิด
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
เดี๋ยวให้พี่น้องยับเข้าไปเบิ่งจักหน่อยนะครับเด้อ ขออนุญาตนะครับ
เรียนท่านประเสริฐ
ขออนุญาตแน่นอนนะครับ <laughs>
บุญเรือง ว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขตหกที่เคารพ ดิฉันนางดอกแก้วรัชโพ ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลภูแล่นช้าง ในนามคณะกรรมการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลภูแล่นช้าง บุญบั้งไฟเป็นประเพณีที่สำคัญอย่างยิ่ง ของคนไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณที่ได้ถือปฏิบัติตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น เช่นเพื่อเป็นการให้ความเคารพบูชาพญาแถนที่อำนวยประโยชน์ต่างๆต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ รวมทั้งเป็นการขอฝนก่อนที่จะมีการทำไร่ทำนาของชาวเกษตรกร และประเพณีบุญบั้งไฟนั้นเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานานแต่โบราณ ของชาวอีสาน ที่ควรฟื้นฟูและอนุรักษ์ไว้
เพ่งขนาด
ให้คงอยู่สืบไป สภาวัฒนธรรมตำบลภูแล่นช้างได้เล็งเห็นความสำคัญและคุณค่าอันดีงามของประเพณี จึงได้จัดงานนี้ขึ้น เป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนเกิดความซาบซึ้ง เห็นคุณค่าและความสำคัญของประเพณีไทย ให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีในชุมชน สอง เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์งานประเพณีบุญบั้งไฟ ของชุมชน สาม เพื่อให้วัฒนธรรมไทยมี ส่วนร่วมช่วยพัฒนาจิตใจและสังคมของคนในท้องถิ่น สี่ เพื่อเผยเพื่อเป็นการเผยแพร่และสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่น ห้า เพื่อเป็นการสนองนโยบายในการจัดการส่งเสริมประเพณีในท้องถิ่น หก เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนเรียนรู้ประเพณีอันดีงามและสืบทอดต่อไป การจัดงานครั้งนี้ ได้จัดทำขึ้น ในระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้ร่วมงาน ในครั้งนี้ สิบ หมู่บ้านในเขตตำบลภูแล่นช้าง และได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลตำบลภูแล่นช้าง ตลอดจน พี่น้องชาวตำบลภูแล่นช้าง ข้าราชการ องค์กรเอกชน ส่วนราชการและข้าราชการจึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลละเลิกแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดประเพณี บุญบั้งไฟตำบลภูแล่นช้าง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้ ต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่าน ดอกแก้วรัชโพ ในฐานะที่เป็นประธานสภาวัฒนธรรมตำบลภูแล่นช้าง ท่านนายกเทศมนตรี ตำบลภูแล่นช้าง ท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอนาคู ท่านศักดิ์ใจรัชโพท่านประธานมูลนิธินะครับ แล้วก็ท่านสัตบุตรบุญเรืองเลขานุการนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับที่มาร่วมในกิจกรรมตลอดจนนะครับท่านสมาชิกสภาเทศบาลผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนพี่น้องที่เคารพทุกทุกท่านครับวันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นนิมิตหมายที่ดีจริงๆแล้วนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่ผมมาเป็นประธานผมเป็นผู้ติดตามกับประธาน นะครับตอนแรกเพราะว่าท่านประธานก็ได้มอบให้นะครับเราเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพอดีท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านติดภารกิจที่ประจวบคีรีขันธ์ได้มอบให้เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็คือคุณสัตบุตรบุญเรืองคนนี้นะครับมาเป็นประธานแทนก็เลยไปญาติขึ้น เป็นยังจังไปญาติเพิ่นบอกเพราะว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งบอกว่าไอ ระยะเวลาสิบห้าวันแล้วสิบห้าวันแล้วการร้องเรียนก็ถือว่าไม่มีผลในการเลือกตั้งนะครับที่เลือกตั้งที่ผ่านมา เดี๋ยวนี้เขาให้เป็นว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนเขาบอกท่านไหนเป็นผู้แทนแต่ว่าเมื่อเขตร้องเรียนแล้วก็เลยออกมาว่าเอ้าต่อไปก็บอกลูกสาวเนี่ยบอกเลขานายกเนี่ยบอกว่าเลขาแก้มบอกว่าก็เลยถือว่าได้ไม่ยากเพิ่นได้เป็นประธานได้ได้บ่ธรรมดาได้ได้ยากเอาได้เดี๋ยวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมแรกนะครับที่ออกมาพบปะพี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่นะครับเขตเขตอำเภอนาคูของเราอยู่ที่ตำบลภูแล่นช้างแล้วมาเห็นนะครับกิจกรรมแต่ก่อนนี่คันว่าบุญบั้งไฟอำเภอนาคูนี่อำเภอนาคูของเรานี่จะมีบุญบั้งไฟมีสองบ้านเด้แม่นบ่ล่ะคือหนึ่งบ้านนาคูบ้านนาคูกับบ้านเฮาแต่ก่อนเนี่ยแข่งกันได้สองบ้านแม่นบ่ล่ะแข่งกันนี่ปรากฏว่าเหตุการณ์เนื่องจากโรคระบาดโควิดเกิดขึ้นเฮาก็เลยได้ว่างเว้นไปอยู่ประมาณ สามถึงสี่ปีปีนี่นะครับเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกว่าท่านนายกก็บอกว่ากับประธานสภาวัฒนธรรมตำบลบอกว่าเฮ็ดจังใดมันจังสิมีตุ้มโฮมกับพี่กับน้องให้พี่น้องเปิดเสริมกำลังใจพ่อสิได้ออกไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เลยถามเพิ่นบอกว่าเอาไปจังสี่นี่อันนั้นเฮ็ดขนาดย่อมซะก่อนเพราะหยังบอกจังว่าเฮ็ดขนาดย่อมเฮ็ดขนาดย่อมปีหน้าเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาใหญ่ดินะครับเอาใหญ่เอาเต้าทุกหมู่บ้านมารวมกันในสถานที่ตรงนี้ตบมือให้ท่านประธานสภาวัฒนธรรมกับท่านนายกเนี่ยเพิ่นคิดไว้แล้วล่ะเพิ่นคิดไว้แล้วคันมันหมดโลกบ่มาอีกเด้ เด้อคันว่าโลกบ่มาอีกแต่ว่าเดี๋ยวนี้โลกก็เริ่มสิมาหลายขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้นแต่ว่าไทยเฮาก็เศร้าย่านแต่ภาษาโลกวัดซื่อแม่นบ่ซั่นก็เลยไม่กลัวโลกแต่ว่านะครับมารวมตัวกันอยู่สถานที่แห่งนี้นี่เหมาะสมนะครับเหมาะสมเพราะหยังบอกเพราะว่ามือนี้กะฟ้าฝนก็เป็นใจอากาศก็เป็นใจเด้เป็นใจให้หยังบอกเป็นใจให้พี่น้องบ้านภูแล่นช้างเมื่อตำบลนี่ล่ะนะครับมันบดบังแดดให้บ่ฮ้อนเท่าใดเมื่อบ่ฮ้อนเท่าใดผมก็สิเว้ายาวจักหน่อยบ่ได้เว้าแต่โดน แม่นบ่สั่นก็เลยสิเว้าในจักหน่อยนะครับบอกว่าเฮ็ดจังใดจังบอกว่านี่ก็คือการบริบทของท้องถิ่นที่อยู่กับพี่น้องประชาชนท่านนายกเพิ่นมีแนวทางดำเนินการ ท่านผู้น้องหูจักกันเด้อบอกว่าองค์การบริหารส่วนตำบลภูแล่นช้างปีหนึ่งปีหนึ่งนะครับเป็นรายจ่ายมีเงินอุดหนุนเข้ามาอยู่ประมาณสิบกว่าล้านบาทสิบกว่าล้านบาทนี่เป็นรายจ่ายประจำไปหมดแล้วสิบกว่าล้านเหลือเงินอยู่บริหารที่ไปเฮ็ดถนนหนทางนะครับไปเฮ็ดไฟฟ้าไปเฮ็ดถนนหนทางอยู่แค่ล้านสิบสี่ ปีสี่ปีนี่ก็สิเฮ็ดสี่ล้านประมาณนี้ล่ะเฮ็ดได้อยู่ประมาณสี่ล้านสิไปเฮ็ดถนนคอนกรีตก็ได้เทื่อละสามคืบสี่คืบออกไปคันสิไปเฮ็ดไฟฟ้าก็ได้เทื่อละหกล้านแต่ปรากฏว่า เพิ่นนี่นะครับนายกเพิ่นนี่ปองแน่จักหน่อยเรื่องเล่า ปองหยังเพราะว่าทั้งพิธีกรเพิ่นก็บอกว่าเป็นนายกอินเตอร์อินเตอร์เพิ่นย่องกันอยู่เด้หั่นเอ่อนายกอินเตอร์ทั้งหลังว่าจังใดทั้งหลังเบิ่งก่อนหน้าทั้งหลังคนจริงคนคักเฉลิมศักดิ์ชมพูเลิศเพิ่นว่าเด้เพิ่นว่าได้เขียนดอกผมตื้มให้ เออ เฮ็ดหยังจังว่าตื้มให้ตื้มให้เพราะว่าบอกว่านี่เบิ่งเด้อพี่น้องตำบลภูแล่นช้างนี่เวลานี่ไปเบิ่งพี่น้องโน่นนาจานแน่ไปเบิ่งโน่นนาจานแน่ไปเบิ่งพี่น้องตำบลสายนาว่างแน่เวลาเขาเฮ็ดแผนงานหยังเขาไปบอกว่าแผนงานไฟฟ้าแล้วตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างสิเดินนำกันปีหน้าก็ต้องเอายิ่งใหญ่แม่นบ่ ยิ่งใหญ่เวทีลำวงนี่คำว่ามิวสิกนี่นะครับคำว่ามิวสิกนี่อันเป็นบ้านที่เฮ็ดบุญบั้งไฟแล้วใหญ่ระดับโลกเลยเด้นี่เขามาเล่นดนตรีให้เฮาปีหน้าให้เขามาเล่นอีกกับไปปุ๊บให้เฮาก็สิเอาใหญ่ให้เขาเบิ่งแห่บักไปปุ๊บแห่กับไปแห่เวลาแห่ขึ้นมาให้เป็นขบวนหมู่ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าแม่นบ่บ้านน้ำปุ้นบ้านน้ำปุ้นบ้านผมสว่างบ้านหยังออกมาไปปุ๊บออกมากับมาฟ้อนสู่ไทยเฮาฟังให้มวนให้ซื่นให้งั้นนะครับถ้ามี นะครับแรงใจสนับสนุนซึ่งกันและกันแล้วและมีพลังที่จะขับเคลื่อนวัฒนธรรมของเราทางท่านประธานสภาวัฒนธรรมและประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเพิ่นก็สิได้ดำเนินการขับเคลื่อนนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเพื่อบอกว่าให้ซื้อบ้านของเฮานี่บ้านภูแล่นช้างนี่มีชื่อเสียงโด่งดังไปมื้อนี้ก็สิเห็น YouTube มื้อนี้ก็สิได้เห็นนั่นไอ้สถานีโทรทัศน์เพิ่นก็สิออกให้น้องนะครับม่วนซืนโฮเซลนะครับเยื่อเวลาที่เหมาะสมนะครับบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วกับผมขอเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปีนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเทศบาลตำบลภูแล่นช้างณบัดนี้ครับ
ครับขอบคุณท่านประเสริฐบุญเรืองนะครับ ว่าที่สมาชิกสภา ผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขตหกนะครับ